ทำไมเขาไม่ขายตรงนี้แล้ววะ
หืม
เนี่ยผัก
ตรงนั้นดีฝามันมีที่นั่งหลบร้อน ตรงนั้นมีที่นั่ง ฟางไม่มาเลย เออจะได้เจอตัวโอ้ยว้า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 ย เกือบเหยียบ เกือบเหยียบตัวนั้นน่ะ เดี๋ยวค่ะฮะ
เก็บตรงไหน
เกือบเหยียบหมูอุดอ่ะ เพชรอ่ะ จ้ะเลี้ยงตลกกับหมดแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
นั่นมันข้ามตะกี้มันเกือบเหยียบ
ดีมันย่างหมูป่า ตัวนั้นตัวใหญ่อะเขาใหญ่อะ ตัวใหญ่ เพชรเอาเพชร เพชรเร็ว
นี่ไงน้องนิวเอาให้มาสิ
ไอ้เพชรเว้ย
ไอ้ได้ไงลูก
ป่ะป่ะป่ะ เพชรเอาเพชร เพชรเอาเพชร
ว่ามันคาบมือนะลูก
จับมือแล้วอุ้ย
เพชรเก่งแล้วฮะ
เออเดี๋ยวนี้ไม่กลัวเขา
เออ
เมื่อกี้มัน
แล้วอ่ะ
เกือบ เหยียบหมูอ่ะ
เออ
<laughs>
คือเมื่อก่อนนี่แหมวิ่งเจอเขาทำอะไรหน่อยวิ่งแนบแต่นี่ไม่ได้แล้วค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ ไม่ยอมเลยค่ะ
ฉันไม่กลัวแล้วนะคะ
แม่มันมีตัวเล็กด้วย
หืม ไหนลูก ลูกฟางลูกสองตัวนั้นเลยไม่มาเลยตัวเล็กค่ะ
เออ
ไหนย่างลูก เนี่ยอันนี้อันหนึ่ง
หักมันครึ่งนึงก็ได้มันยาวไป
น่าเหมือนเป็นลูกเพชรเลย มันไปอยู่ใต้ท้องเพชร เดี๋ยวเพชรเหยียบเอาหรอก
อุ้ย อุ้ย มาจังลูก มาจังคะ มาจังลูก
อยากได้น้องตัวนั้น
เดี๋ยวถ้า น้องอยากมาอยู่ด้วยเดี๋ยวน้องก็ได้ลูก เลย
วันนี้กูอัดออกจากขยะเดือดอ้วนกูรู้ไหม กูเก็บมองตะโก